มาค่ะ วันนี้ดาจะพามาเที่ยวหลังบ้านกันนะคะ ซึ่งในสนามหญ้าหลังบ้านเนี่ย แต่ก่อนของเขาจะเป็นสนามหญ้าสีเขียวสวย หลังจากที่ดามาอยู่แล้วนะคะ ไอเลือดการเกษตรเรามันก็เต็มตัวอยู่ ดาก็เลยขอเขาขุดทำที่ปลูกผักนะคะ อันนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะที่ดามาอยู่และดาก็ขุดสนามหญ้าของเขาละเอียดเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็ชวนแฟนมาช่วยขุดดินด้วยนะคะ เพราะว่าดาน่ะแก่แล้ว ขุดไม่ค่อยไหวแล้ว เอามาดูกัน ดูฝรั่งเขาขุดดินกันนะคะ การขุดดินของเขา ไม่เหมือนคนไทยอะค่ะ ใช้เสียมในการขุด เขาไม่รู้จักจอบนะคะ ดามาแรกๆเนี่ย ดาถามเขาว่าให้ให้เขาดูรูปว่าเนี่ยรู้จักไหม ฉันหาซื้อได้จากที่ไหน เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นนะ แต่ดาก็หามาได้ค่ะ ดาก็สั่งซื้อมาได้จากเพจของ Amazon Amazon เนี่ยมีทุกอย่างไม่ว่าอะไร เนี่ยค่ะ ช่วยกันขุด ช่วยกันถาก ช่วยกันทำกันไป กว่าจะเสร็จนะคะ ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงเหมือนกัน แฟนดาเนี่ยกว่าจะเสร็จเหงื่อท่วมตัวเลยนะคะ กลับไปอาบน้ำ หลังจากอาบน้ำก็ได้นั่งคุยกัน แกยกมือของแกให้ดู มือของแกสองข้างแตกหมดเลยอะค่ะ เนี่ยดูตามรูปเนี่ยดาถ่ายเอาไว้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากทำขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูสองข้างรั้วเนี่ยดาจะเตรียมไว้ปลูกพวกพริก เพราะว่าสองข้างเนี่ยมันจะมีได้รับแสงดี ส่วนตรงกลางแพลนไว้ว่าจะไว้ปลูกมะเขือเทศและก็ผัก